ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ฝนเทียมแล้วนะครับ ระหว่างทางเนี่ยเราก็เจอฝนนิดหน่อย
อยากเอาที่นี่เป็นบ้านเรา
โอ้โหเอาที่นี่เป็นบ้านเราเลยเหรอ เราต้องยิ้มด้วยนะ เพราะว่าถ้าหนูไม่ยิ้มเขาจะคิดว่าคนลูบหัวไม่รักเขา ยิ้ม ยิ้มด้วยนั่นแหละ ครับเดี๋ยวทริปนี้นะครับเราจะไปเที่ยวที่ไร่ฝนเทียมนะครับ จะพาเด็กๆไปเที่ยวแบบกางเต็นท์ feel แบบภูเขาสีเขียวๆในช่วงฤดูฝนนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะออกเดินทางนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะตรวจสภาพรถนิดหน่อยเพราะว่าทางค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ B Quick นะครับ สาขาโรบินสันสระบุรีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอารถไปตรวจสภาพกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราพาเด็กๆไปทานข้าวด้วยเลยนะครับ ข้าวเที่ยงแล้วก็ไปเจอกันที่ไร่ฝนเทียมอีกทีหนึ่งเลย แล้วตอนนี้นะครับ B Quick เขามีแคมเปญพิเศษ B Quick Expo 2025 ลดพิเศษสูงสุด 50% พิเศษสำหรับสมาชิก B Member สามารถสะสมยอดใช้จ่ายเพื่อแลกรับของรางวัลพรีเมียมสุดพิเศษ B Quik X Rubber Killer เอาใจสายแคมปิ้งไม่ว่าจะเป็นเต็นท์กระเป๋าแก้วน้ำ สามารถสะสมได้ตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคม 2568 ถึงวันที่ 3 มิถุนายน 2568 รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่เว็บไซต์หรือ Line แอดหรือจะสอบถามเจ้าหน้าที่ B Quick ได้ทุกสาขาเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ฝนเทียมแล้วนะครับ ระหว่างทางเนี่ยเราก็เจอฝนนิดหน่อย แต่ตอนนี้ก็ฝนหยุดไปแล้วนะครับ ถึงที่นี่ก็จะประมาณ 4 โมง บรรยากาศก็ชิลๆนะครับ หลังฝนตกเนี่ยคือหมอกแบบสวยมากๆเลยครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับสำหรับใครที่จะมาเที่ยวที่ไร่ฝนเทียมนะครับ มาอัปเดตกันดีกว่าว่าเราจะมากันยังไง แล้วมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่ สิ่งแรกนะครับ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายก็คือผู้ใหญ่จะคนละ 100 บาทนะครับ แล้วก็เด็กๆแบบนี้นะครับ ไม่ถึง 10 ขวบก็คือมาฟรีเลยนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนสามารถ walk in มาได้ มาถ่ายรูปเล่นได้นะครับ 20 บาท แล้วก็มาปิกนิกได้ 50 บาท ส่วนเรื่องอาหารนะครับ ถ้าใครเตรียมมาก็ได้นะครับ จะมาสั่งหมูกระทะที่นี่ได้ แต่รบกวน inbox มาที่เพจเขาเนาะก็จะได้ชัวร์ๆกว่า เพราะว่าบางวันเนี่ยมันไม่มีคนมาเที่ยวเขาจะไม่ได้เตรียมนะครับ แต่บางวันเนี่ยคนเยอะก็อาจจะไม่เพียงพอ ก็อาจจะจองมาก็ได้ ส่วนอาหารเช้าก็ต้องเตรียมมานะครับ แล้วก็แบตที่นี่จะไม่มีไฟฟ้านะครับ แล้วก็สัญญาณมือถือสำหรับปีนี้นะครับ มันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะ เมื่อก่อนเราเคยมาที่นี่ นิชาเคยมาที่นี่กี่ครั้งละ
สาม
3 ครั้งนะ ก็คือตั้งแต่แบบไม่มีสัญญาณเลย แล้วก็ตอนนี้มีสัญญาณขึ้นมานิดหน่อย แต่ที่นี่คือข้อดีของที่นี่นะครับ มันก็จะบรรยากาศแบบว่าเป็น private ลานกว้างมากทุกคนสามารถที่จะอยากได้แบบ feel แบบส่วนตัวได้ feel แบบมากับแฟนมากับครอบครัวได้ แต่ที่นี่ไม่มีกิจกรรมต้องเตรียมมาด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราหิวข้าวหรือยัง นิชาหิวข้าวยัง
หิวแล้ว
หิวแล้ว ตอนเย็นเราจะมีปิ้งย่างนะครับ เราเตรียมมาจากที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปทำอาหารกันเลยไหม ใครจะเป็นเชฟยกมือขึ้น โอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันทุกคน ไป ไป <laughs> พ่อจะรอกินอย่างเดียว โอเคไหม
โอเค
โอเค
หนูด้วยหนูด้วยหนูจะเป็นเชฟแล้วก็เป็นเชฟ
โอเค ใครจะกินเห็ด
ไม่
อ้าว ไม่กินเห็ดเหรอ
อ๋อหนูกินหนูกินหนูกินหนู
อ๋อ เอาพ่อชิมให้พ่อชิมให้ เออ หนูลองแล้วหนูก็กัดไปเลย โอเคไหม เอาทางที่มันเป็นมันๆดีกว่า
ทางไหน
โอเค กัดเลย กินยื่นมา กัดแล้วดึง เอาแค่ อีไม่ได้ กินเลย อันนี้ชิมไหม อันนี้ชิมอันนี้ไหม มาแล้วนะ ชิมไหม ไม่เอา
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว โอ้โห เธอก็ซัดไปเลย
เต็ม
ใช่ ลองไหม มันนุ่มมากเลยนะ ซักผ้า เอาข้าวไหม
ก็กินเหมือนคนจีนเลยข้าวเนี่ย เขาตักข้าวเหมือนคนจีน
ตักได้กินไหม อันนี้ ไปไหน ถามหน่อยเอากับข้าวอร่อยไหมวันนี้
แบบ
กับข้าวอร่อยไหมคะอร่อยไหม
อะไร ต้องอร่อย
อร่อยให้กี่คะแนน เต็ม10ให้กี่คะแนน ให้กี่คะแนนคะ
หนึ่งลัง
ให้100เหรอ
นั่งนะ
1 ล้าน
10,000 วอน
ชอบเมนูไหนสุด
เมนูนี้
หมู เนื้อ อันไหนคะ
หนูทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยหนูกินอะไรไปแล้วเมื่อกี้อิ่ม
ยังไม่ได้ชิมวันนี้ยังไม่ได้ชิมวันนี้
อ๋อ
ชิมเลย
แต่ว่าอิ่มไปแล้ว อิ่มไปแล้ว
มันไม่ชิมอ่ะกินแค่ข้าว
อืม
และก็นี่
ชอบไหมชอบที่นี่ไหมคะ
ชอบ
ชอบแค่ไหน
อยากอยู่บ้านมาก
<laughs> อะไรนะ
อยากเอาที่นี่เป็นบ้านเราเลย
โอ้โหเอาที่นี่เป็นบ้านเราเลยเหรอ
ใช่
<laughs> นานี้เพิ่งเห็นแมงเม่าไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
แมงเม่า
แมงเม่าเออแมงเม่าตอนแรกพี่ชากลัวแต่ตอนนี้กลัว หายกลัวยัง
จะสะดุ้ง
สะดุ้งใช่ไหมมันแบบมันจักกะจีจักกะจีใช่ไหม อืม ตอนนี้ไม่กลัวแล้วเนาะ มันน่าสงสารมากเลยนะมันบินมาแล้วมันก็จะปีกมันจะหลุดพอหลุดลงพื้น
หนูเห็นหลุดตรงเต็นท์อะ
แล้วมันก็จะแบบว่าหาเพื่อนแล้วนะมันก็จะต่อเป็นรถไฟรถไฟรถไฟเลยเฮ้ยใครทำอะไรเนี่ย
เธอไหนเอง
เฮ้ย
แล้วตอนนี้มันได้หาเพื่อนอยู่ไหม
หืม มันก็จะกลายเป็นแมลง
แมลง
ใช่เนี่ยเต็มเลยเห็นไหมมันต่อแถวกันเห็นไหมเนี่ย
<laughs>
ใช่มันต่อแถวกัน เพราะปีกมันหลุดแล้ว
ต่อแล้ว อันลายอ่ะคืออะไร
อันไลน์เหรอ
ใช่
อันไลน์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอไม่รู้จักชื่อ แล้วก็มีผีเสื้อเห็นไหม นี่
ต่อตัวกันเป็นตัวเอเลย
ผีเสื้อกลางคืน
ต่อตัวกันเป็นตัวเอ
ผีเสื้อกลางคืนก็จะแบบ ปีกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ใครเห็น
อันนี้อีอ่ะ ไอพีหนูก็ไม่ต้องการให้ใครเห็นกันนี่ไงสวยอ่ะ
<laughs>
ว้าย
นี่ไงอีกตัวหนึ่งเห็นไหม
เฮ้ย
เออตัวหนึ่งใช่
พี่อย่าหนูจะเข้าไปแกล้ง
อ่ะเข้าไปแกล้ง แต่อย่าทำร้ายเขานะ
เขาแกล้ง แกล้งมันก็ตายอยู่ดีเนี่ย
ไหนลองจับสินี่กล้าจับไหมลองจับดูสิ ช้อนมานี่แบบนี้
มันเดินขึ้นเดินขึ้น
นี่ นี่ดูนี่
ไม่เอา พี่กินอยู่
ไม่ นี่มาดูใกล้ๆนี่เอามือมาเอามือมา
จักรจีไหม จักรจีไหม
ไม่น่ากลัวเลยเห็นไหม เรามือมาเอามือมา
เหมือนคนเลี้ยงเลยเจ็บไหม
ลองมือมาเอามือมา
มันจักรจีใช่ไหมรู้นะ
<laughs> ไม่ใช่มันหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเหมือนแมลงสาบเลย
แมลงสาบน่ากลัวกว่า
มันเยอะมากเลยนะแมลงเนี่ย ใช่แต่ว่า
มันกินพ่อไหม
เขาบอกว่ายุงตอนกลางคืนเยอะวันนี้ไม่มียุงเลย เนาะ
เผื่อจะแทบไม่มียุงจะมีแมลง
ลอง
จักรจี้ไหม
แทน
ตักกะจี้นี่เอา
เอา
มันหัวทิ่มไปแล้ว
ไปกินข้าว อุ้ย
ไปแล้ว โอเคครับวันนี้ก็ โอเคไหมลูกอาหารมื้อเย็นเนี่ย
โอเค
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปเตรียมตัวอาบน้ำแล้วก็เข้านอนกันแล้วเนาะวันนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับไปละ
บ๊ายบา
Good night <laughs> ตอนนี้เราก็เป็นเช้าวันที่2นะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับเมื่อคืนฝนไม่ตกนะแล้วก็
ย
หมอกเนี่ย ไหลไปเรื่อยๆเลยตั้งแต่6 โมงเลย ตอนนี้น่าจะ8 โมงแล้วนะครับก็ยังบรรยากาศดีอยู่นะครับเดี๋ยวพาเด็กๆไปวิ่งเล่นกันดีกว่าเนาะก่อนที่จะ ไปทานข้าวกันตอนเช้าอันนี้เราก็จะทานง่ายๆ อันนี้เรียกน้องมิวมาอันนี้ยืนก่อน <laughs> เรียกน้องมิวมา <laughs> เรียกน้องมิวมาไปเรียกน้องมิวมา ไปพาน้องเหมียวมา โอเคไปเราเดินข้างๆน้องเหมียว ไปจับไม่จับโอเคน้องเหมียว ต้องจับอย่างนี้ใช่จับอย่างนี้ โอเค ไปลูก โอเคอ่ะ ลูบตรงนี้เขาจะชอบให้ลูบตรงนี้เนี่ยหนูต้องลูบตรงนี้โอเคไหม ที่พี่เขาสอนเราต้องยิ้มด้วยนะเพราะว่า ถ้าหนูไม่ยิ้มอ่ะ เขาจะคิดว่าคนลูบหัวไม่รักเขาต้องยิ้มด้วย ยิ้ม ยิ้มด้วยนั่นแหละถ้าเราไม่ยิ้มอ่ะเขาจะไม่รู้สึก นี่ ตอนแรกหนูชอบลูบท้องใช่ไหม แล้วพี่เขาก็บอกว่าน้องแมวอ่ะชอบลูบหัวตรงนี้เห็นไหมชอบไหมเห็นไหมไม่ไปไหนเลย ไหนลูกลองทำดูที่ลองทำดู นั่งลงเลยนั่งลงเลยหนูนั่งลงเลย โอเค ชื่ออะไรตั้งชื่อให้เขา ไปละ ไปหนูเดินไปกับพ่อเดินมา อันนี้คืออาหารเช้าของพวกเรา วันนี้เราก็ทำง่ายๆเนาะ เป็นแบบซีเรียลกับนมอะไรอย่างนี้นะครับ บรรยากาศ
โอ้ยอย่านั่งหมู
เรามาที่นี่กี่รอบแล้วนิชาจำได้ไหมคะ
ชุยล่อ
ทีรอบ โอเค น้องมากี่รอบแล้วคะ
สอง
2 โอ้ ชอบไหมคะ ชอบไหม 10 คะแนนให้กี่คะแนน
1 ล้าน
1 ล้าน วิชาล่ะคะ
10,000 วอน
10,000 วอน <laughs> โอ้ทำไมน้อยจัง ก็คือเรามาทั้งหมดอ่ะ3 รอบแล้วนะครับ ก็ประทับใจทุกรอบ ตั้งแต่นิชา2 ขวบ แล้วก็นานิ2 ขวบ พิชา4 ขวบ แล้วก็เนี่ยรอบที่3 ต่างฤดูกันนะครับ แล้วก็วิวก็ต่างกัน แต่ก็ชอบทุกครั้งนะครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับ ก็ต้องแบบขอบคุณ B-Quik นะครับ ที่แบบทำให้เราได้มาทำอะไรดีๆ ร่วมกันแบบนี้นะครับ ในแบบทริปฤดูฝน ก็น่าจะเป็นทริปแรกของฤดูฝนปีนี้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นทริปที่ดีมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราต้องขอขอบคุณ B-Quik นะครับ ต้องขอขอบคุณ
บีควิก
B-Quik นะครับ แล้วก็ทำให้การเดินทางมาไร่ฝนเทียมในรอบที่ 3 ครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นการเดินทางแบบทำให้มันราบรื่นแล้วก็อุ่นใจนะครับ ที่เราได้ไปเช็คก่อนนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ เราต้องขอลาไปกับบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ หน้าฝนของทริปแรกของปีนี้นะครับ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย